สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ได้เวลาของเขาแล้วครับ All New Toyota Camry นะครับ เจเนอเรชั่นที่ เก้า เรียกว่าเป็น New Model เลย ผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ชมคงทราบราคาแล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์บอกกัน Camry ใหม่นะครับมาพร้อมกับขุมพลังบล็อกเดิมนะ แต่ว่ามีการ develop รายละเอียดใหม่นะครับ แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นใหม่เช่นกันครับ เป็นแบบลิเธียมไอออน รวมถึงระบบเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะ ส่วนรุ่นย่อยครับ ตอนนี้มีแค่สามรุ่นย่อย ตัดรุ่นเครื่องยนต์สันดาปภายในออก มีแต่ไฮบริดอย่างเดียวนะครับ เริ่มต้นก็คือรุ่น HEV Smart ขยับขึ้นมาก็คือ HEV Premium และคันนี้รุ่นท็อปครับ HEV Premium Luxury รายละเอียดความน่าสนใจของ All New Toyota Camry รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมโดยกันเลยครับ
ก็นี่คือรถรุ่นใหม่แล้วก็เป็นรถยอดนิยมสำหรับตลาดประเทศไทยนะครับ
ครับ อ่า
ผมก็ใช้อยู่คันหนึ่งนะครับคือ
เจนไหนพี่
จำไม่ได้เลย gen ไหนมันลึกมากนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น Gen เก้าแล้วก็
เจนเก้า
รายละเอียดถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ
โอ้เยอะนะ
ที่เมื่อกี้เราพูดถึงถึงว่านอกรอบเราคุยว่ามันดีกว่าเดิมเกือบทุกอย่าง
ใช่ ตัวถังมิติตัวรถเนี่ยนะครับ
ครับ
ความยาวเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
สามสิบห้ามิลลิเมตร
ครับผมความยาวของเขาเนี่ย
เท่ากับว่าสามเซนครึ่ง
ใช่ครับความยาวของเขาคือ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบมิลลิเมตรยาวขึ้นมาเท่านี้
ครับ สามเซนครึ่ง
ความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
สูงเท่าเดิมกว้างเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมเลยแล้วก็wheelbase
ใช่ เท่าเดิม
เท่าเดิมนะครับคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงเฉพาะความยาวนะครับความกว้างขึ้น
ใช่ใช่ ครับ รูปแบบดีไซน์ของเขาเนี่ย อันนี้เป็นสเปคคล้ายคลึงกับประเทศจีนนะครับออสเตรเลียแตกต่างกันอเมริกาก็แตกต่างกัน
อ่าฮะ ครับ เขาเรียกหน้าจีนอะเราบอกหน้าจากประเทศจีนแล้วกันนะครับพูดกันง่ายๆครับเพราะว่า
ญี่ปุ่นก็อีกแบบหนึ่งอ่ะ อ่าน่าใกล้เคียงกันนะครับ
ในแต่ละประเทศเขาก็มีดีไซน์ที่แตกต่างกันครับเครื่องยนต์ก็ใช้
อ่า เครื่องยนต์เนี่ยเป็นบล็อกเดิมแต่ว่าเขามีการ develop
อ่าฮะ
ไส้ในใหม่แล้วกันใช้คำนี้นะครับ
ครับผม เขาตัดตัวเครื่องยนต์สันดาปทิ้งไปเลยนะครับครับผม
ไม่มีละแล้วก็ ระบบไฮบริดเนี่ยเป็น gen ใหม่ gen ห้า
เออ
นะครับ ถือว่าใหม่ล่าสุดแล้ว
คือ คือแต่ละ generation ของไฮบริดของ Toyota เขาก็มีการพัฒนาขึ้นไปตอนนี้ถือว่าที่สุดของไฮบริดของ
ครับ ใช่
Toyota ที่มีแล้วนะครับผม
ใช่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงดีไซน์คันนี้รุ่นท็อป
ครับ อ่าฮะ
นะครับ
คือทั้งหมด สาม รุ่นเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์มีความใกล้เคียงกันนะครับแต่มีเรื่องของรายละเอียดเรื่องของออปชันต่างๆที่แตกต่างกันนะครับ
อ่า ออปชันต่างๆนะครับ
รุ่นท็อปคันนี้เนี่ยก็ด้านหน้าอย่างที่บอกคือมาจากประเทศจีนแบบดีไซน์ของทางปรับใหม่
ปรับใหม่เลยเนาะมันดูมันดูโฉบเฉี่ยวอะแต่ผมมองว่าดีไซน์ออกออกอเมริกาหน่อย
คืออย่างนี้พอเราพูดถึง Camry เนี่ยส่วนใหญ่คนจะมองว่ามันเป็นรถสำหรับครอบครัวรถของผู้ใหญ่
ครับ อ่า luxury หน่อยเนาะ
รถ luxury แต่พอมอง ปุ๊บเนี่ยเราเห็นเฮ้ยมันดูมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้น
มันดูสปอร์ตนะครับ
นะครับมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้นกันให้กระจังหน้า
เขา ดีไซน์เขาเรียกว่า hammerhead ก็คือฉลามหัวค้อนทรงแบบนี้ในเอทีก็เป็นแบบนี้นะคล้ายๆกันคล้ายๆกันธีมเดียวกัน
อ่า อ่า ครับผม ครับ
นะครับอ่า
เป็นลาย grille แบบซี่ๆนะครับแล้วก็มีช่องดักลมมี
ใช่ ช่องดักลม ครับ
เซ็นเซอร์
สี่จุด
สี่จุดนะครับแล้วนี่แน่นอนครับ
มีกล้อง built-in นะ built-in
ครับกล้องเนี่ยพอมีตรงนี้เนี่ยก็
ครับ
แสดงว่าเป็นรอบคันนะครับแล้วก็มีในส่วนของ
รอบคัน
เอ ดี เอ เอส นะ
ครับในส่วนด้านหน้าพี่นกมีความแตกต่างระหว่างรุ่นย่อยอื่นๆรุ่นท็อปเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นพลาสติกสีดำดำ
เหมือน piano black อ่า piano black นะ
เงาดำเงาอ่าใช่ ถ้ารุ่นอ่ารองท็อปพรีเมียมกับ Smart เนี่ยจะเป็นดำธรรมดา
อ่าเขาก็ลดหลั่นไปตามราคาของเขานะครับเฮ้ย
นะครับ นี่ที่ผมชอบนะ ไฟหน้า
<laughs> นี่อะไรเนี่ย
เส้นไฟสวยมาก
แถบสวยไหมฮะตรงนี้ตรงนี้นะฮะ
ใช่ ไฟหน้าเนี่ย แอล อี ดี แล้ว
ครับ
นะครับสวยงามมากเดทางก็สวยผมว่ามันดูลงตัวมากยิ่งขึ้น
ฝากระโปรงหน้าเนี่ยเดิมของ Camry มันจะดูเรียบๆอันนี้เป็นผมผมไม่
ใช่ เขามีมิติมี layer นะ
มี เหมือน V shape อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปนะครับก็ทำให้รถคันนี้มีมิติเพิ่มขึ้นครับดูสวยงามมากนะฮะไปด้านข้างเลย
ใช่ใช่ ครับ ครับ อ่ะ ล้อแม็กนะครับในรุ่นท็อปนะกับรองท็อป
ครับ
สิบแปดนิ้วนะครับยางเนี่ยดูยางซิ
อ่า ยางของอะไร
Bridgestone พี่ Bridgestone
อ่ายางยี่ห้อดีด้วยนะครับ Bridgestone
ใช่ขนาดสอง สาม ห้า สี่สิบห้า อา สิบแปด
แต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Smart เนี่ยนะครับจะเป็น สิบเจ็ดนิ้วนะครับก็เล็กลงไปนะครับแต่
สิบเจ็ดใช่ใช่
มันมีความต่างนิดเดียวแหละถ้าสิบอ่าใช่ครับ
ในเรื่องซีรีส์ยางมากกว่านะครับก็แล้วก็นี่กระจก
ครับ
นะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัว
เออ
ปรับแล้วก็เก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้านะแล้วก็รุ่นท็อปมีความแตกต่างคือว่ากระจกมันจะมี memory ตามเบาะ ตามการนั่ง
คืออย่างนี้ ตัวท็อปเนี่ยมันมีผลมาจากเบาะเลย
ใช่
นะฮะคือเบาะเนี่ยรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็น
memory
memory คืออันนี้ทั้งไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง
มันอิงกัน
ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับตัว Premium Luxury เนี่ยไฟฟ้าแปดทิศทางทั้งสองฝั่งนะครับแต่พอเป็นพรีเมียมกับตัว
ครับ ใช่
Smart เนี่ยนะจะเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันแต่ว่าฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นสี่ตำแหน่ง
Smart ไม่มี ไม่มี memory ด้วย
ไม่มี memory เลยนะครับอันนี้มี memory สอง สองตำแหน่งนั้นพอ memory เนี่ย
ครับ
นอกจาก memory ของเบาะแล้วนะครับจะเป็น
ครับ
memory ของกระจกไฟฟ้าด้วย
ใช่ใช่เฉพาะรุ่นท็อปนะเฉพาะรุ่นท็อปนะอ่า
ตรงนี้เจ๋งตรงนี้เจ๋งตรงนี้เจ๋ง
มันมันลิงก์กัน
ครับผมตรงนี้เจ๋งนะ
นะครับก็เรียกว่าคุณคุณเซ็ตไว้แบบไหน
อ่า
คนนั่งปุ๊บคนเดิมเป๊ะเลย
อ่าฮะ
นะครับเวลาคนมาเปลี่ยนคนขับเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนใช่ไหมอันนี้มันกลับเข้าที่เดิม
เออดีนะ
นะครับแล้วก็นี่ ที่กระจกมองลมหน้าเนี่ยมีกล้องของระบบ เอ ดี เอ เอส ซึ่ง Toyota เขาเรียกว่า
ครับ
Toyota Safety Sense อันนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด
ครับผม อ่าฮะก็คือระบบความปลอดภัยไฮเทคเนี่ยใส่มาครบหมด
เนาะ อ๋อทุกรุ่นย่อย
อ่าทุกรุ่นย่อยนะครับ
นะครับอ่า
นอกจากนั้นก็เรื่องของสีนะครับสี
อาสีมีสี่สี
มีทั้งหมดสี่สีอย่างที่เราอยู่เนี่ยคือสีบอล
ครับ สีบอล
สีบอลนะครับแล้วก็มีสีเทานะครับมีสีขาวสีดำนะครับตรงนี้เมื่อกี้เราดูเนี่ยมีทั้งหมดสี่สีเลยก็สวยดีนะแต่ผมชอบ
ขาว อ่า ใช่ ก็ผมว่าสไตล์นี้มันดูมันดูขรึมๆดิ
ผมชอบสีนี้ที่สุดบอกตรงนะโดยส่วนตัวผมว่าดูมันมี
ครับ
มันเหมาะกับ
มันดูพรีเมียม keep look keep look หน่อย
ดู ใช่แล้วก็มีเหมาะกับวัยวัยของผมแล้วก็เหมาะกับความที่เราเป็น
วัยกลางคนใช่ไหมครับ
กลางคนบวกๆด้วยแหละ
นี่หลังคาหลังคานี่
มา เออ
รุ่นท็อปกับรองท็อปให้หลังคา panoramic แบบเปิดได้
อ่าฮะ
รุ่นเริ่มต้น Smart ไม่มีนะหลังคาเหล็กเลย
อ่ะ ครับผม
นะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถ
ครับ
มี Smart Entry ก็คือมีรีโมทใกล้ตัวก็เปิดได้เลยนะครับอ่า
ครับผม ไป มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับเราไปว่ากันรอบคันของคันนี้นะครับ
นะ สวยจริงๆนะเนี่ย
ด้านท้าย
ด้านท้ายนี่นะครับธีมเขาเนี่ยก็คือ Hammerhead เหมือนกัน
อ่าฮะ
คอนเซ็ปต์เดียวด้านหน้าเลย
ครับ
หัวค้อนฉลามหัวค้อนนะครับนี่
เออก็เออเซ็นเซอร์ก็สี่จุดด้านหน้าสี่ด้านหลังสี่นะครับก็กำลังดีนะแล้วก็แน่นอน
เซ็นเซอร์สี่จุด ใช่ shark fin
shark fin อยู่แล้วนะครับไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะครับ
ใช่มีไล่ฝ้ามาให้นะครับมีม่านรุ่นนี้มีม่านมาให้ด้วยนะม่านบังแดด
ไฟฟ้าพื้นฐาน เออใช่ ม่านบังแดดนี่คือนอกจากด้านหลังนะด้านข้างผู้โดยสารด้านด้านหลังนะก็มีนะครับคุณผู้ชม
ครับ อ่า นี่
อ่ากว่าจะเจอแล้วอ่า
อ่านี่นี่เอาซ่อนอยู่ตรงนี้พี่เนาะ อ่าซ่อนซ่อน
<laughs> เออดีเว้ย
นะ
หากว่าจะเจอนะ
อ่าใช่
นี่นะครับ
นะครับ
แล้วก็ใช้เปิดด้วยกุญแจก็ได้นะครับมีกล้องตรงนี้นะครับ
อ่า ผมเดาว่าเปิดผ่านรีโมทก็ได้นะครับ
อุ้ยกว้างเว้ย
พื้นที่โอ้โห manage ได้ดีนะลึก
ก็น่าจะมีผลมาจากสามสิบห้ามิลลิเมตรที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับที่เพิ่มขึ้นมา
<laughs> อันนั้นกันชนพี่ นี่ชุดปะยางนะรุ่นใหม่ไม่มียางอะไหล่ละ
อ่า ไม่ต้องมียางอะไรแล้วก็
นะครับก็ชุดปะยางน้ำยาปั๊มลมนะครับ
คือจริงๆมันนอกจากเรื่องของต้นทุนแล้วมันเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับมันมีผลต่อเรื่อง
ครับ
eco sticker นะครับเพราะ eco sticker คันนี้เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมที่ผมบอกไว้ก็คือเดิมเนี่ยมันประมาณถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่ ใช่ อืม
ยี่สิบสามจุดแปด อะไรต่ออันนี้ยี่สิบห้า
โอ้วันนี้ยี่สิบห้ากมต่อลิตร
กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีขึ้น
ครับ ไม่ผมเดาว่าก็คือพยายามสร้างจุดขายเพราะตอนนี้หลายคนไป compare กับรถ อี วี ไง
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ครึ่ง อี วี ไงเพราะว่าเขามีโหมดทั้งหมดสี่โหมดใช่ไหมครับ
ใช่มี อี วี Eco Normal และ Sport
อ่าฮะ
อี วี ขับได้ประมาณ
คือด้วยความที่แบตเตอรี่ของเขาแบตเตอรี่ไฮบริดของเขาเนี่ยมีขนาดประมาณนะหนึ่ง
ใช่
หนึ่งกิโลวัตต์อาวนะ
ครับ
ระยะทางของการขับ
นิดเดียว
อี วี เนี่ยมันไม่ได้ยาวนะนะครับอยู่สักประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับแต่ก็ช่วยได้ในเวลาที่คุณจะเข้าบ้านแบบเงียบๆที่สุนัขไม่ตกใจ
เออ ครับ ออกจากบ้านกลางคืนลูกไม่ตื่น
ภรรยาไม่รู้ได้ไหมหรือตอนกลับมาอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ด้วยด้วยแล้วก็แบตเตอรี่พูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมเขาเปลี่ยนจากนิกเกิลเมทัลไฮไดเป็นลิเธียมไอออนแหละ
อ่า ครับผมก็ตรงนี้มัน
นะครับมันก็ เขาเรียกว่าเก็บไฟปล่อยไฟได้ดีขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โอเคนะ
เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือผมเมื่อกี้ผมคุยกับอาจารย์ที่เราเข้าไปคุยกันนะคือหายใจง่ายขึ้นหายใจสะดวกขึ้น
ครับ ใช่ ใช่
รับรับเร็วปล่อยเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ
เติม E ได้สูงสุด
E
อียี่สิบ
ยี่สิบอยู่แล้วนะครับ
นะครับอ่า
ด้านข้างด้านนอกอะไรเราก็ไปเร็วๆประมาณนี้นะอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูภายใน
แวะ
เรามาแวะที่เครื่องกันก่อน
ขุมพลังก่อนนะครับก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี
ครับผม
รหัสเดิมบล็อกเดิมเลยแต่ที่บอกเขามีการ
ครับ
develop รายละเอียด detail เครื่องยนต์ใหม่
เออ
นะครับก็ในส่วนของเครื่องยนต์พี่นก เครื่องยนต์แบบล้วนๆนะให้กำลังสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบหกแรงม้า
ครับผมสองร้อยยี่สิบเอ็ด
แรงบิด
นิวตันเมตรนะครับ
อ่านะครับ
แล้วก็มีมอเตอร์มาช่วยไงเขาช่วยกันทำงานนะ
มอเตอร์ ครับ
มอเตอร์ก็หนึ่งร้อยกิโลวัตต์นะครับ ซึ่งตรงนี้หนึ่งร้อยกิโลวัตต์เอ่อพอมารวมกันแล้วกับเครื่องยนต์เนี่ย
อืม ทำงานประสานกันในจังหวะหนึ่งสูงสุดอยู่ที่
สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ซึ่ง
เพิ่มขึ้นสิบหกแรงม้า
มันสูง คือ gen ที่แล้วเนี่ยนะครับสองร้อยสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
แรงม้านะครับอันนี้เพิ่มขึ้น
ครับ
สิบหก ตัว เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ
ครับ
เพราะว่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่สักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่า แล้วก็แรงบิดก็อยู่
ถือว่าโอเคเลย
สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร
ครับผม
เกียร์ลูกใหม่นะครับ เกียร์เนี่ยยกมาจาก ราฟ โฟร์ ตัวไฮบริดเลย
ว้าว
นะ มันก็มีผลในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองไง
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ระบบไฮบริดเนี่ยก็เป็น gen ใหม่ gen ห้า อย่างที่บอกกันนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนจากนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เป็นลิเธียมไอออนความจุก็
ครับ
หนึ่งจุด หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กิโลวัตต์
คือนี่ก็หนึ่งหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ ประมาณนั้นนะครับเอ่ออยู่ด้านท้าย
อ่าอ่า นะครับ อินเวอร์เตอร์ใหม่นะ
ครับ
ถือว่าทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็นะที่บอกเขาเน้นความประหยัด
โอเค
เพราะว่าชั่วโมงนี้ อี วี มาแรง ก็ต้องเอาตรงนี้มาสู้
อ่ามันต้อง ต้องสู้ต้องสู้นะครับไปเข้าไปดูภายในกันคุณผู้ชม
ครับ ปึ๊บ
มาเข้ามานั่งภายในนะ
ครับ
เอาปิดม่านก่อนไหม
โอ้ยภายใน Luxury จริงนะ
<laughs> ครับ แล้วก็จะ
โทนสีโทนสีเนี่ย
โทนสี
โทนสีของห้องโดยสารก่อนใช้คำนี้
อืม
คือมันมีสามรุ่นย่อยใช่ไหมครับรุ่นท็อป
ครับ
พรีเมียม Luxury เนี่ย โทนสีจะเป็นน้ำตาลอ่อนกับดำ
อ่าฮะ
นะ แล้วก็ถ้ารุ่นรองท็อปพรีเมียม
เออ
แล้วก็รุ่นเริ่มต้น Smart เนี่ย โทนสีห้องภายในจะเป็นสีดำ
ครับ
นะครับ แตกต่างกันนะ
ครับ อันนี้ก็ดูพรีเมียมมากนะครับ
อ่า ใช
ดูพรีเมี่ยมแล้วก็ในเรื่องของออปชันต่างๆก็
อืม
อย่างที่บอกก็คือมีมีหลังคา
หลังคาพาโนรามิกแบบเปิดได้นะครับมีรุ่นท็อปกับรองท็อปนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ความแตกต่างของชุดแดชบอร์ดนะครับ ก็คือในเรื่องของอ่ามาตรวัด
ครับ
มาตรวัดเนี่ยฝั่งผู้ขับนะครับ ในรุ่นท็อปกับรองท็อปเนี่ยเท่ากันก็คือสิบสองจุดสาม
สิบสองจุดสาม
แต่รุ่นท็อปมีความแตกต่างก็คือในเรื่องของ
มีเอช ดี ครับ คือ Head Up Display นะครับ
Heads Up Display
ที่กระจกหน้าเนี่ยมองเอ่อมองไปคือถ่ายยากนะครับ
อ่า
แต่มองเห็น
รายละเอียด
ในเรื่องความเร็วเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ
ความเร็วต่างๆนะครับ ส่วนจอตรงกลางก็เป็นขนาด สิบสองจุดสาม เช่นกัน
เท่ากันนะครับ
นะครับ อ่า ย้อนกลับไปที่จอมาตรวัดนิดหนึ่งถ้ารุ่นเริ่มต้นนะ
ครับ
เจ็ด นิ้ว
ก็เล็กลงไปนะครับ
อ่านะครับส่วนจอกลางที่เป็น
ครับ
สิบสองจุดสาม นิ้วเนี่ย รุ่นท็อปเนี่ยจะมีลำโพง เจ บี แอล
อ่า
เก้า ตำแหน่ง
ครับ
ถ้ารองท็อปกับเริ่มต้นแค่ หก ตำแหน่ง เป็นลำโพงแบรนด์ โอ อี อี เอ็ม
ครับผมก็ได้เฉพาะแบรนด์นะ
นะครับ
แบรนด์เนมก็คือรุ่นรุ่นเอ่อ
อ่า
Luxury นะครับผม
ใช่ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน T-Connect มาให้
ครับ
นะครับ ระบบแอร์ในรุ่นท็อปจะเป็นแบบ สาม โซน
นี่ก็คือด้านหน้าแบ่งโซนนะครับ แล้วก็ด้านหลังควบคุมได้จากตรงนี้
ใช่ นี่มีแผงที่ควบคุมดิจิตอลด้วยนะ
เออชอบแผงนี้เนี่ย
นะ
นะครับ ก็มีเฉพาะตัวนี้นะเฉพาะตัว
ใช่ใช่ใช่
Premium Luxury นะ
คือตรงนี้มันควบคุมได้ทั้งจอตรงกลาง
อ่าฮะ
แล้วก็ตำแหน่งเบาะความเอียงของเบาะพักพิงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แอร์ อุณหภูมิแอร์
ครับ เครื่องเสียงด้วยนะครับ เครื่องเสียงแล้วก็เอ่อเรื่องของนี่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 
ใช่ ม่านบังแดดหลังไหม
นี่ด้านหลังนะครับ
อ่า นี่ต้องกดนิดหนึ่ง
ปึ๊
นี่นี่
บโอเคขึ้นมานะครับ
อ่านี่นี่
แล้วก็เอ่อ
ความเอียงของพนักพิง
ของเบาะหน้า เบาะหน้า เบาะหลังด้วยนะ เบาะหลังก็สามารถเอียงได้นะสามารถเอนได้นะครับ
อ่า ครับ
นอกจากนี้ในส่วนของอ่ะตรงนี้เป็นจุดเด่นเอ่อแล้วก็เป็นจุดขายของตัว
ครับ
Camry เลยก็คือการปรับเบาะเอ่อคู่หน้าฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยสามารถปรับได้จากผู้โดยสารด้านหลัง
คู่หน้า ครับ โอ้เจ๋ง
ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อจะมีรถอยู่ไม่กี่รุ่นที่สามารถปรับได้นะครับ เพราะว่า
อ่า
เอ่อเพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้แบบเป็น เอ่อผู้บริหารไง
พูดง่ายๆคือรถคันนี้คือจริงคอนเซ็ปต์ก็คือกับผู้บริหารนั่ง
ใช่ครับ
นะครับ ก็ด้านหน้าถือว่าเบาะเขาเจ๋งมากเลยนะ ก็คือเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งแปดทิศทางใช่ไหมครับฝั่งผู้ขับมีเขาเรียกว่ามี
ครับ ครับ
Memory Seat มาให้แล้ว
Memory แล้วก็ Welcome Seat
ใช่ ก็คือเวลาเราขึ้นรถปุ๊บเนี่ยเบาะจะปรับถอยหลังให้
ครับผม
แล้วก็มีระบบเป่าเป่าเบาะ
อ่าฮะ
นะ
เอ่อการชาร์จแบตเอ่อเอ่อแบบ wireless charger ก็
wireless charge มีทุกมีทุกย่อย
มีมีหมดแล้วครับ แล้วก็เรื่องของ
ใช่
power outlet ในส่วนของการชาร์จไฟ
ครับ
ให้กับเอ่อมือถือเนี่ยก็มี
Type C ข้าง หน้า
Type C ข้างหน้า สอง ข้างหลัง สอง มั้งเท่าที่เห็น
ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็น Type Type C หมดเลยตอน นี้
Type C หมดเลยนะครับทั้งหมดเลยสี่จุด
ใช่เท่ากับว่ากันห้าจุด โอ้ห้าจุด
เยอะ
หน้าสาม หลังสอง
โอเค เพียงพอเลยนะครับ
บวกกับ wireless charge อีก ใช้เต็มที่เลย
โอเค ครับผมก็เราอยู่กับตัว
นะครับ
Premium Luxury ประมาณหนึ่งนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปอีกคันหนึ่งก็คือตัวเอ่อพรีเมียมซึ่งเป็นตัวกลางของ
รองท็อปรองท็อป
ลองเป็นตัวกลางแล้วกันนะครับของตัว
อ่า
Camry สองพันยี่สิบห้า ครับคุณผู้ชม
ครับ
จาก Premium Luxury ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะเรามาที่ตัวกลางนะครับ
ครับ
รุ่นพรีเมียมนะครับ
ชื่อเต็มก็คือ HEV Premium
คือ HEV ก็แน่นอนครับไฮบริดครับ
ครับพี่นกดูความแตกต่างระหว่างรุ่นท็อปกับรองท็อป
หายากว่ะ
แทบจะเหมือนกันเลยนะ ทั้งกล้องรอบคัน ด้านนุ่งด้านหน้า แต่มันมีจุดใช่ใช่
ล้อแม็กอะไรต่างๆ ก็ขนาดเท่ากันเหมือนกันเลย
ใช่ใช่แต่จุดต่างนี่นี่ให้ดูก็คือบริเวณนี้นะครับ
หายากเว้ย ที่เราบอกว่าอันนั้นเป็น
อ่า
piano black นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นดำด้าน
เนี่ย เห็นไหมเป็นดำดำเลยนะครับนี่คือจุดต่างที่สังเกตว่ารุ่นท็อปกับรองท็อปแตกต่างตรงไหนนะครับ
ครับ ไฟหน้าเหมือนกันไหม
เป็น แอล อี ดี projector เหมือนกันเลยมีเปิดปิดอัตโนมัติมาให้
เออเหมือนกันหมดเลยนะ เออ
นะครับ ให้มาเยอะ ให้มาเยอะ
สวยเหมือนกันด้วย
นี่นี่สีแล้วสีซีเมนต์นะ
คือผมเมื่อกี้จะบอกว่าเหมือนเทาลัมโบ คือสีนี้เนี่ยฮิตมากในหลายในรถหลาย
ใช่ หลายแบรนด์
ๆแบรนด์เกือบทุกแบรนด์ต้องมีนะสำหรับรถในระดับพรีเมียมขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งอะ
อ่า ครับ คือตั้งแต่ก่อนจะเป็นสีขาว ตอนนี้สีนี้เข้ามาแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ
อ่าเรียกอะไรนะ
ซีเมนต์เราลำโบ
เทาเทาลัมโบ
ไม่อยากเรียกเขาเลย
คือเขามีสีสีไงนะครับ สีดำสีขาว สีเทา สีบรอนซ์นะครับ
ด้านข้างเห็นไหมล้อแม็กก็เหมือนกัน สิบแปด นิ้วเหมือนกัน ยางสเปคเดียวกันเลย เหมือนกันทุกอย่าง
เซ็นเซอร์เหมือนกันไหม
เหมือนกัน สี่ จุดด้านหน้า
หน้าสี่หลังสี่
ใช่ใช่นะครับ
นะครับเซ็นเซอร์เหมือนกันเอ่อ
ตัวกระจกเหมือนกัน
กระจกเหมือนกันนะครับ
มีกล้องรอบคันไงเห็นไหม
ครับผม
หลังคาก็เป็น panoramic sunroof เหมือนกันเปิดได้
ครับผม
จับเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยครับ
สีเดียวกับตัวรถแต่ผมเนี่ยผมไม่ชอบตรงเนี้ย
ไม่น่าจะมีแล้วเนอะ
น่าจะเป็นแบบเซ็นเซอร์เนาะ
ไม่ต้องมีแล้วเนอะยุคนี้นะ
เออเอออันเออเนี้ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งสังเกตรุ่นท็อปก็เป็นแบบนี้นะ เนาะ
มันอาจจะเป็นสเปคเพื่อส่งออกหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะ
หน้าของสเปคจีน โอเคด้านท้ายดีไซน์เหมือนกันเลยนะแทบจะไม่แตกต่าง
เซ็นเซอร์ก็เหมือนกันนะครับในส่วนของ
ใช่ใช่ไฟท้ายเนี่ยทั้งทุกรุ่นนะ รุ่น Smart รุ่นพรีเมียมหรือ Premium Luxury เนี่ยเป็น Full แอล อี ดี เลย
อ่าฮะแล้วก็ระบบความปลอดภัยไฮเทค
โอ้ให้มาเยอะ
ให้มาครบ
ใช่เขาเป็น Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไปดูรายละเอียดห้องโดยสาร
เหมือนกันหมดนะ ครับ ภายใน
ผมว่ามีความแตกต่างแน่นอน
ครับผมเชิญครับ มาที่ภายในของรุ่นกลางรุ่นพรีเมียม
อ่ะ ครับนี่ผมจินตนาการตัวเองว่าเป็นผู้บริหารเนาะ
อืม
เบาะนั่งสบายอยู่นะนะ
คืออย่างที่บอก Luxury ในส่วนของ Camry เนี่ยเอ่อเขาเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวนะรถผู้บริหารอยู่แล้วนะครับ
ครับ
นั่งแถวแถวสองเนี่ยสบายมากนะครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างก็ออปชันที่
สีชัดมาก
ที่ที่แต่รุ่นย่อยไม่เหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
รุ่นท็อปโทนสีที่บอกก็คือจะเป็นน้ำตาลดำ
ครับ
แต่ถ้ารุ่นรองท็อปกับรุ่นเริ่มต้น Smart เนี่ยจะเป็นดำล้วนแล้วก็มีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีเงินเล็กน้อยบางจุดที่แดชบอร์ดที่แผงประตูนะครับอ่า
อืม มันก็ต่างไปเยอะเหมือนกันพอภายในนะนี่ตรงนี้อีก
นะ เนาะ อันนี้นี่นี่นี่เราเริ่มที่ที่เบาะแถวหลังก่อนแล้วกันเนาะนั่งตำแหน่งนี้แล้วตรงนี้ก็คือถ้ารุ่นท็อปเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นดิจิตอล
อ่าฮะ ครับ
ควบคุมระบบปรับอากาศ
ต่างๆอะไรเนี่ย
วิทยุ เบาะเนาะอ่า
แต่อันนี้ไม่มี พอไม่มีเนี่ย แล้วมันก็มันก็วางลงไปที่เบาะไงมันก็ทำให้ดูแบบเพละไปนิดนึงนะ พยายามจะเลี่ยง แต่ว่ามันใช้คำนี้ได้ชัดนะ พี่พีชอบใช้อยู่แล้วอ่ะ
แต่ผมไม่ชอบมันจะทำให้รถมันดูไม่แพงอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าทั้งที่รถรถมันดูพรีเมียมไง
ก็อยากได้แพงก็ไปเอาตัว
รุ่นท็อป
Premium Luxu ไง
อ่า ก็แทนที่ด้วยช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ
ครับผม
นะครับสองช่องที่ฝาปิดพลาสติกเป็นดำแบบ hard เลยนะ
อืม
เนี่ย hard หรืออันนี้บุนุ่มนะ
อ่าฮะเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันเปิดได้
อ่า
เปิดตรงนี้
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับกิมมิคของ Camry เลยนะ
อ่าใช่ สามารถไว้ของแล้วก็หยิบของได้หรืออะไรต่างๆ
ครับ
หรือถ้าคุณต้องการไว้ของที่มีความยาวมันทะลุมานี่ได้
อ่า
แต่ต้องยึดดีๆเนี่ยมันทะลุไปที่คนขับนะครับผม
อ่า แล้วก็มี option ในเรื่องของม่านม่านบังแดดกระจกหลังเนี่ยมีทุกรุ่นย่อยนะไฟฟ้า
อ่ะ ใช่ครับ คือถ้าตัว
ท็อป
Luxu เนี่ยนะครับ มันควบคุมได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่
แต่ว่าคันนี้เนี่ยควบคุมจากด้านหน้าอย่างเดียวนะ
ฝั่งผู้ขับนะอ่าม่าน
แล้วก็มีม่าน
ม่านด้านข้างอันนี้เป็นเมนูเมนูทุกรุ่นย่อยเนาะ
ครับผม
ทุกรุ่นย่อยแล้วก็อ่ารุ่นนี้เนี่ยก็มีหลังคาที่เป็นแบบ panoramic glass เปิดได้เหมือนกันอ่านะครับแล้วก็มีหนีบไฟดิจิตอลไหมอ๋อเป็นสวิตช์เหรอ
ซันรูฟนะครับผมแล้วก็ ใช่ครับเป็น ใช่ครับเป็น แอล อี ดีนะครับ
แอล อี ดีแต่ว่าเป็นสวิตช์แบบ manual นะ
อ่าครับผม
นะครับอ่า
อื่นๆ
แอร์นี่แอร์ถ้ารุ่นท็อปสามโซนแต่รุ่นนี้ก็คือสองโซน
อันนี้ ก็คือปรับปรับจากด้านหน้านะครับ ตรงนี้เราสามารถควบคุมได้แค่ทิศทาง
อ่า แรงลม เนาะ
ทิศทางแรงลมก็ไม่ได้อ๋อทิศ
เนี่ย นิดหน่อยเนี่ยเนี่ยอ่าหลีมัน
หลีได้นิดหน่อยนะ
อ่าได้ได้
จริงๆอ่ะมันมันมันควบคุมจากด้านหน้าเลย ส่วนเรื่องของ
ใช่
power outlet ในส่วนของเอ่อ
เท่ากันนะ
การชาร์จแบตเตอรี่อะไรต่างๆ
เท่ากัน
ห้า จุดเหมือนกัน
อ่ามีเวลาชาร์จเหมือนกันด้วย
แล้วก็เป็น Type C เหมือนกันไปเลยชาร์จอะไรพวกนี้ผมว่ากลายเป็นมาตรฐานแล้วนะครับ
ให้เหมือนกัน อืม
ด้านหน้านะครับ
อ่า เดี๋ยวเราเราเราพูดถึงเรื่องเบาะกันไหม
ครับ
เบาะเนี่ยฝั่งผู้ขับแปดทิศทาง
แปดทิศทางนะครับ ตัว Luxu เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นแปดทิศทางนะครับ แต่พอตัวตัวพรีเมียมนะครับก็เป็นสี่ทิศทางปรับขึ้นลงหน้าหลังนะครับไม่มีไม่สามารถปรับเบาะได้ตรงด้านข้างจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ
อ่า ตัว ครับ อ่า ใช่ใช่ ฝั่งผมไม่มี Memory Seat ไม่มีเป่าลมแล้วแต่ว่ามี lumbar support มาให้เอออันนี้ดีนะชอบชอบชอบนะอ่า
อ่านะครับ คือผมเสียดายที่มันไม่มีตรงนี้นะครับผมว่าต
อ่า
รงนี้มันน่าจะเป็น symbolic เป็นจุดขายของ
อืม
Camry เลยที่ทำให้มันเป็นรถ Premium Luxury สำหรับผู้ผู้บริหารระดับกลางขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อ่า ครับมา
เสียดายไม่มี
ดูที่ รายละเอียดการตกแต่งเนาะ
ครับ
ถ้าอย่างที่บอกคือรุ่นรองท็อปกับเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นสีดำเห็นไหมโทนดำแล้วก็มีการตกแต่งด้วยงานพลาสติกสีดำเงา
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็มีการที่เดินเส้น
ครับ
ด้วยพลาสติกสีเงินนะครับ ตรงเนี้ยความ luxury พี่นกถ้าเทียบกับรุ่นท็อปมันจะดูจะบอกว่า luxury เหมือนกันไหมก็ใกล้เคียงกันแต่เรื่องโทนสีอะนะมันทำให้ภาพลักษณ์มันดูแตกต่างไป
มันก็ปรับ ลง คือตามเร็วเขาจ่ายเท่าไหร่ได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ป่ะนะครับ
อ่า นี่ที่ผมชอบตรงนี้คือนี้เห็นปะเส้นจอตรงกลาง
เออ
มันเชื่อมต่อกับตัว
แล้วลากยาวเลยนะครับแต่จอก็ขนาด
เออเนี่ยเนี่ยดูดี
สิบสองจุดสาม นิ้วเท่ากันนะครับ
เท่ากันสัมผัสเหมือนกัน
เอ่อจอ
มาตรวัด
มาตรวัดเนี่ยก็
ก็สิบสองจุดสามแต่ว่าเขาไม่มี
เท่า
Heads Up Display นะมาให้นะครับพวงมาลัยก็อันนี้ปรับ
ไม่เอช ดีครับผม
manual นะ
อืม
เออนะมาดูที่คอนโซลกลาง
เออครับ
งานพลาสติกสีดำเงาเหมือนกันนะ
ครับ
นี่ให้ดูโหมดนก
อ่าเนี่ยมี Eco Normal Sport แล้วก็
เห็นไหม
อี วี Mode นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
นี่ นี่
อี วี Mode เรายังย้ำว่าอยู่ได้สักประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ กิโลเมตร กับ
ใช่
แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ กิโลวัตต์ชั่วโมง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระดับไฟที่มีอยู่ในแบตเตอรี่ไง
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้ความเร็วด้วยนะครับ
ใช่
ช่องเก็บสัมภาระตรงโอ้ที่เท้าแขนโคตรใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ใหญ่ ยาวใช้คำว่ายาว มีความเย็นไหมไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะอันนี้เป็น power outlet
อันนั้นจะเป็น power outlet สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนี้ช่องนี้เนี่ย
ใช่
เออถ้าเป็นผมว่าไว้นี่ได้เลยนะ เออตัวพวก iPad อะไรเงี้ยนะ สามารถไว้ได้นะ แต่อย่าไปไว้ในรถนะ
อืม
มันเสีย
<laughs> นะครับ
<laughs> อ่า
แล้วก็เนี่ยตัวนี้มีมาให้ด้วยนะ กล้องบันทึกภาพ
อ่า
ทั้งรองท็อปแล้วก็รุ่นท็อป
ครับผม
มีมาให้ จะบอกว่าภายในเนี่ยก็แทบจะเหมือนกัน
ครับ
นะทั้ง
เอ่อไฟ
รายละเอียด detail ต่าง
กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีไฟเอ่อให้นะครับ
ๆอ่า
แต่ไฟก็เออเป็นไฟไม่ดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
อ่า
<laughs> นะครับ ก็รวมๆก็สวยดีนะครับ
<laughs> อ่า มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพูดถึงบทสรุปภาพรวมเรื่องดีไซน์นะครับก็หน้าตาต้องบอกแล้วว่ามันดูสปอร์ตขึ้นนะ
ครับ
แม้ว่าจะเป็นแบบ luxury
อ่าฮะ
นะ ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเลย
ก็ ซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือเดิมเนี่ยตัว Camry มันดูเป็นรถระดับผู้บริหารอายุกลางๆบวกๆนะครับ
คนวัยกลางคน
แต่ว่าพออันนี้มันรุ่น
ครับ
gen นี้มันดูมีความเป็นวัยรุ่นขึ้นนะครับผสมผสานกับความทันสมัยอะไรต่างๆ
อ่าใช่ใช่
ก็
มีความ smart นะ
เหมือนกับไอ้ผมเรียกเหมือนผู้บริหารรุ่นใหม่ที่มีความมีความทันสมัยนะครับเหมาะกับคนในกลุ่มนั้น
ใช่ ใช่
หรือรถสำหรับครอบครัวก็ได้เดินทางกันเป็นครอบครัว
ใช่ใช่
สี่ คน ห้า คนแบบนั่ง
ครับ
สบายๆนะครับ
ครับ อ่ะ
ในส่วนของคู่แข่งที่เมื่อกี้เราพูดถึงไว้แน่นอนครับคู่แข่งในส่วนของเอ่อที่เป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็ตอนนี้เหลืออยู่แค่
อืม ครับ Accord
Accord แค่นั้นเองนะครับ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของนิสสันก็ไม่มีแล้วนะเทียน่าไม่มีแล้วแล้วก็
ไม่มี ครับ Mazda ก็
Mazda หกก็
มี Mazda หก
มันเป็น niche มากๆครับ
ครับ
เพราะระดับระดับราคาแล้วก็เป็นรุ่นที่เป็น niche คือเป็นรุ่นที่
ครับ
anniversary นะครับ ดังนั้น
พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นไฮบริดเนี่ย ก็จะมีแค่ Accord เจ้าเดียว
Accord นะครับกับระดับราคาของ
นะครับ
Accord ก็อยู่ล้านกลางบวกลบต่างๆนะก็
ครับ
Accord ก็มีด้วยกัน สาม รุ่นเช่นเดียวกันนะครับขณะที่ในส่วนของค่ายจีนก็มีอยู่สักสอง
อ่า โอ้
สาม สอง สาม แบรนด์นะพี่
แต่ด้วยความที่เขาเป็นรถ อี วี ไงครับคนก็จะมา
อ่าฮะนะครับ
compare กันว่าเป็นไฮบริดเนี่ยจะประหยัด เท่ากับรถ อี วี ไหมนะครับ
ก็ไม่ต้องชาร์จไงนะครับ
รวมถึงเรื่องราคาเป็นตัวแปรอีก
คู่แข่งของค่ายจีนก็จะมี Ora
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด นะครับหรือ
ครับ
Ora Grand Cat ก็
อ่า
เป็นคู่แข่งในไซส์เดียวกันนะครับ
segment เดียวกันเลยนะ
Seal บี วาย ดี Seal นะครับก็อยู่ใน
อ่า
segment เดียวกันคือเป็นรถในไซส์ขนาดเดียวกัน
ครับ อันนี้น่ากลัว
น่ากลัวพอๆกันนะครับซึ่งแน่นอนครับทั้งสองค่ายคือ
อันนี้น่ากลัว
บี วาย ดี กับ Ora เนี่ยนะครับก็เป็นรถไฟฟ้ารถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ
ครับ
เรื่องของน้ำมันไม่ต้องเติมแต่ต้องเติมแบตเตอรี่ตลอดเวลาในเมื่อคุณใช้
อ่า อ่าการดูแลรักษาต่างๆเนาะ
นะครับ
นะครับก็
ดังนั้น ในเรื่องของการแข่งขันเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องบอกต้องบอกว่าเขาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันในขนาดเดียวกันระดับราคาก็น่าสนใจเพราะว่า
ใช่ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของผู้บริโภคแล้วแหละว่าว่าจะมองโฟกัสตรงไหน
ครับผม ครับผม
นะครับในเรื่องภาพรวมดีไซน์เราไม่ไม่ได้ห่วงแล้วแต่ในเรื่องของสำคัญคือบริการหลังการขาย
ครับผม ครับ
ชื่อเสียงที่ Toyota สะสมมานานเนี่ย
สี่ร้อย กว่าโชว์รูมทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชมครับกับการบริการที่ทุกโชว์รูมเขาดูแลในระดับระดับเดียวกันในการดูแลของรถ
อืมนั่นแหละ
ที่ขายได้ปีหนึ่งหลายๆแสนคันสำหรับประเทศไทยเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับ
ครับ อ่า ครับก็ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องดีไซน์นะครับเรื่องราคาก็
ครับ
คอมเมนต์บอกกัน
ครับผม
นะครับและใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับสามารถไปทดลองขับลองจับคันจริงได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับใน อี พี นี้ผมพี Carternativethailand และพี่นกสนรงค์จาก Auto ที วีต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ